แม่ปุ้ย อยู่ๆก็บอกว่าทั้งที่ปุ้ยอยากให้แม่ปุ้ยทานนะเพราะปุ้ยรู้เลยว่าแม่ปุ้ยมีปัญหาเรื่องอะไร ที่ปุ้ยออกจากงานมาก็เพื่อมาดูแลผู้หญิงคนนี้แหละเพราะเขาอยู่บ้านคนเดียว นะคะทีนี้แม่ไปหาปุ้ยที่ชลบุรีเนี่ยปุ้ยเห็นสภาพแม่แล้วปุ้ยมีความรู้สึกว่าเอ้ย เราเป็นลูกสาวต้องมาดูแลแม่ว่ะ คือเราเป็นลูกสาวแล้วปุ้ยเป็นลูกสาวคนเดียวของที่บ้านปุ้ยมีพี่น้อง4 คนเป็นผู้ชายหมดแล้วปุ้ยเป็นลูกสาวอยู่คนเดียว นะคะ ปุ้ยเห็นแม่ปุ้ยไปหาปุ้ยที่ชลบุรีแล้วปุ้ยเห็นรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องกลับมาดูแลแม่เพราะว่าพี่ชายคนโตอ่ะก็อยู่ในไร่ส่วนแม่อยู่บ้านที่ตลาดซึ่งมันจะห่างกันประมาณ 4-5 โล นะคะปุ้ยก็กลับมาดูแลแม่ อันนั้นปุ้ยอยากให้แม่ทานว่าปุ้ยรู้แล้วว่า ค่าเลือดของแม่ค่า GFR ของแม่มันอยู่ที่80ในตอนนั้นอะแล้วปุ้ยก็อยากให้แม่ปุ้ยทานมากเลย ถามว่าเวลาไปหาหมอปุ้ยโชคดีนะปุ้ยบอกเลยว่าปุ้ยมารู้จักกับเจลพัทเนี่ยเปิดใจกับเจลพัทปุ้ยเลยรู้เลยว่าแม่ปุ้ยเป็นระยะที่เท่าไหร่ไต ซึ่งคุณหมอบอกว่าอุ้ยยังไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมแต่ถามว่าเราพอเรารู้แล้วอะ eGFR แม่อยู่ที่แค่80อะ ปุ้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองจะไปแน่ ปุ้ยก็ อยู่ๆแม่ก็เห็นน้องนายดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่ค่อยได้ไปหาหมอเพราะน้องนายเนี่ยถ้าปุ้ยพาไปหาหมอนี่ไปกลับ100 กว่าโลแน่นอนแล้วถ้านอนโรงพยาบาลนี่ไปกลับ200 กว่าโลแน่นอน เพราะว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลที่ศรีราชาไปหาหมอที่หนองชา นะคะซึ่งมันก็เหนื่อยแล้วแม่ก็เห็นน้องนายดีขึ้นอย่างเงี้ยปั๊บแม่ก็เลยขอทานปุ้ยก็เลยสั่งมาให้แม่ทาน ทุกวันนี้แม่ค่าย GFR แม่ 94% นะคะ ไม่ต้องไปฟิกเรื่องอาหารกับเขาเลยแต่บอกเขาอย่างเดียวว่า แม่ทานอะไรก็ได้แต่ให้มันลดคือให้มันน้อยอ่ะ แม่ทานอะไรก็ได้แล้วทุกวันนี้แม่ก็มีความสุขมาก ไปไหนนั่งรถมีสังคมกับเพื่อนเขาได้สบาย ไหว้พระขอหวยเขาชอบมาก งวดนี้หน้าเละนิดนึงร้องไห้ซิกๆเลย แล้วแม่เนี่ย เป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ยังไม่รู้จักกับเจลพัทใช่ไหม เวลาพาแม่หาหมอเนี่ยพี่ว่าไทลินอลมันสามารถซื้อได้ตามร้านขายยาไหม
ใช่
หาซื้อได้ไหมแต่ของแม่ไม่ได้นะต้องคุณหมอสั่งอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้
คือเขามีความเชื่อกับหมอไง คืออะไรก็ต้องไปต้องเดือนนึงเนี่ยปุ้ยอย่างน้อยๆปุ้ยต้องพาแม่ไปไม่ต่ำกว่า1 ครั้งแน่นอนในแต่ละเดือนพาแม่ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเจ็บออดๆแอดๆหรืออะไรแล้วแต่ แล้วหาแม่หนูซื้อไทลินอลตามร้านขายยาให้ก็ได้นะไม่ได้มันไม่เหมือนกันต้องหมอสั่ง แล้วถามว่าหมอให้ยาแคลเซียมมา บำรุงกระดูกอะไรพวกนี้นะคะ เป็นของ ขายตรงยี่ห้อหนึ่ง เราซื้อตรงไหนก็ได้ใช่ไหมที่เขาเป็นตัวแทนแต่ไม่ต้องซื้อกับหมอ หมอต้องจ่าย หมอต้องจ่ายให้เท่านั้นนะคะเนี่ยแหละแม่แต่เดี๋ยวนี้อยู่ๆแม่เป็นคนที่อยากกินเองนะ อูมิเนี่ยก็เลยดีใจมากเลยแล้วทุกวันนี้ก็ดีใจที่แกแบบทำในสิ่งที่แกชอบได้อะไรอย่างเงี้ย